สวัสดีค่ะ พี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับแต่จากเสรีไทยรถสวยอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ วันนี้แต่มาพร้อมกับเจ้า Toyota Vios 1.5 Mid คันนี้ราคาเพียงแค่ 379,000 บาทนะคะ รถคันนี้เป็นปี 20 ค่ะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าสวยใหม่มากนะคะ รถเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะใครที่กำลังมองหา Vios อยู่นะคะ วันนี้ที่ร้านมีให้เลือก 3 คันเลยนะคะ ซึ่งแต่รีวิวละเอียดยิบไว้ครบทั้ง 3 คันแล้วนะคะ รวมถึงคันนี้ด้วยนะคะ เราไปดูทั้งภายในและภายนอกกันเลยนะคะ รวมไปถึงในห้องเครื่องด้วยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยด้านหน้านะคะ กระจังหน้าสีดำมาพร้อมกับโลโก้3ห่วงแบบนี้นะคะ แบรนด์โตโยต้านะคะคันนี้ นี่ช่องระบายลมนะคะ เป็นซี่ๆแบบนี้ดูดีมากเลยนะคะ ดีไซน์เขาโฉบเฉี่ยวดูดีนะคะ ตามสไตล์ของ Vios อยู่แล้วนะคะ มาดูในส่วนของไฟนะคะ คันนี้ไฟได้ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มี Daytime Running Light มีไฟเลี้ยวมาให้ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ความใสของไฟก็คือใสกิ้งเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ คันนี้ก็จะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะคะ ทุกคนเป็นตัวเดียวกับคันข้างๆเลยนะคะ นี่ไปดูกันต่อค่ะในส่วนของกระโปรงนะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมแท้เลย ยังไม่ผ่านการทำสีมาแต่อย่างใดนะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านข้างได้ยางใหม่แล้วทั้ง4เส้นนะคะ เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ บอกเลยว่าเสรีไทยรถสวยของแต่เปลี่ยนยางรถทุกคันให้ทั้งหมด4เส้นเลยนะคะ ได้ยางดอกหนาๆพร้อมใช้งานกันไปเลยยาวๆนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ จะได้ล้ออลลอยแบรนด์เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ ทุกคน นี่ถัดมาค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ตัดกับสีดำด้านมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ คันนี้ค่ะเราติดฟิล์มดำมาให้แล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะแบบว่าขับแล้วก็มองเห็นคนขับบ้างเนาะ ไปดูกันต่อในส่วนของมือจับค่ะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถเลยนะคะ ทุกคน ดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายนะ คันนี้กระจกระบบหลังละลายฝ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มีเสา อากาศมาให้ด้วยค่ะ ด้านท้ายก็จะได้ในส่วนของ นี่อักษรโลโก้โครเมียมนะคะ บอกชื่อรุ่นของเขานะ แล้วก็คันนี้จะได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาด้วยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังทั้ง2จุดเลยนะคะไฟท้ายก็ใสกิ้งนะคะ ไม่มีรอยเหลืองหรือคราบแตกใดๆทั้งนั้นนะคะ รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะเปิดในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระให้ดูนะคะ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะทุกคน นี่ นะคะ เปิดมานะคะ จุของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ คันนี้บอกเลยว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ทุกคน ในส่วนของอุปกรณ์นะคะล้อสแปร์มีมาให้ครบค่ะคันนี้ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ ทั้งนั้นไม่มีตำหนิแล้วก็ในส่วนของซีลกันรอยนะคะ เล็บจิกยังเป็นรอยนะคะ เดิมๆทุกจุดเลยค่ะพี่ๆนี่สวยมากนะคะ ไฟท้ายคือแบบว่ามีโครเมียมตัดบอกว่าดูดีโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้เปิดมานะคะ เบ้ามือสีขาวนะคะ ไม่มีรอยเล็บเลยนะคะ สวยใหม่มากรถปี 20 นะคะ ดูต่อที่แผงประตูนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยดีไซน์นะคะ เป็นสี rose gold ตัดกับหนังสีดำนะคะ ตรงนี้จะมีแบบว่าหนังนุ่มๆให้นะคะ แล้วก็ปุ่มกับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานมีบานข้างคนขับนะคะ ที่เป็นแบบออโต้นะคะ ทุกคนค่ะ ปุ่มปลดล็อกรถมีมาให้นะคะ ที่เปิดประตูก็จะเป็นสีดำด้านค่ะทุกคนดูกันต่อค่ะ ในส่วนของรอยเชื่อมระหว่างประตูหลังนะคะ รอยน็อตไม่เคยมีแกะถอดไขใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ คันนี้เติมลมยางไนโตรเจนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีตารางบอกความดันลมยางว่าล้อหน้าควรเติมเท่าไหร่ล้อหลังควรเติมเท่าไหร่นะคะ ดูต่อในส่วนของรอยยางค่ะ ตะเข็บยางนะคะ นี่เลย เดี๋ยวขอดึงเม็ดอาร์คให้ดูนะคะ คันนี้แน่นมาก เม็ดอาร์คนี่เลยทุกคนค่ะ ไม่มีแบบว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คยังเรียงตัวกันเป็นแบบรูกลมรูกลมแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเก็บให้สักครู่นะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของภายในค่ะ คันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เดินตะเข็บได้สีขาวนะคะ เบาะสวยมากยังแน่นยังตึงอยู่เลยนะคะ ฟองน้ำไม่มีการยุบตัวแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดูตรงนี้นะคะ ที่เปิดสัมภาระด้านหลังจะอยู่ตรงเท้าขวานะคะ ที่เปิดถังน้ำมันก็อยู่ตรงเท้าขวาเช่นเดียวกันค่ะ ขออนุญาตนั่งสักครู่นะคะ ดูต่อเลยทุกคนค่ะ ปุ่มปรับกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับ Traction Control เลยทุกคน แล้วก็คันนี้มีช่องลมแอร์รูใหญ่ๆ2ช่องด้วยกันนะคะ พวงมาลัยก็จะได้พวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายนะคะ นี่เป็นพวงมาลัย power นะคะ ในส่วนของหน้าจอก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้จะได้หน้าจอมาด้วยนะคะ ถอยจอดก็จะแบบว่ามองเห็นด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ ช่องลมแอร์นี่เลยค่ะรูใหญ่ๆนะคะ ปุ่มปรับแอร์ก็จะได้ในส่วนของปุ่มปรับแอร์ออโต้นะคะคันนี้มีช่องวางของมาให้ด้วยอีกหนึ่งคันนี้จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะทุกคนมาพร้อมกับเบรกมือ manual นะคะตรงกลางระหว่างที่นั่งก็มีช่องเก็บของมาให้อีกหนึ่งนะคะ นี่ สะดวกสบายมากทุกคนค่ะดูต่อในส่วนของเพดานนะคะคันนี้เพดานประมาณแบบสีเทาๆนิดนึงนะคะใหม่มากไม่มีรอยเจิมรอยขีดเขียนรอยยันใดๆทั้งนั้นนะคะไฟบรรยากาศก็ เป็นสี warm light นะคะกระจกแต่งหน้านะคะมีมาให้ครบยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของประตู ห้องผู้โดยสารด้านหลังฝั่งขวากันบ้างนะคะเปิดมานี่ ที่ล็อกเด็กมีมาให้นะคะ แผงประตูก็ดีไซน์สีดำตัดกับสี rose gold ดูดีมากทุกคนค่ะแต่จะแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะคะ นี่ เม็ดอาร์คยังเรียงตัวกันเป็นแบบรูกลมรูกลมแบบนี้เลยนะคะ ขอบยางก็คือสภาพดีสภาพเดิมเลยนะคะพี่ๆนี่คันนี้นะคะเบาะหลังเป็นเบาะหนังนะคะยังแน่นยังตึงอยู่เลยนะคะ มี ISOFIX ด้วยนี่เลยสำหรับติดตั้งคาร์ซีทนะคะเขาบอกเขียนชื่อมาบอกแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ สวยมากนะคะภายในได้กระเป๋าจิงโจ้มาด้วยนะคะในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาให้อีกหนึ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างเนาะ ขออนุญาตเดินนะคะทุกคนค่ะรับประกันเลยซื้อรถกับที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆรถของเรานะคะคัดมาแล้วเป็นรถเกรด A เลยนะคะทุกคนนี่ดีไซน์นะคะเหมือนกันทุกบานเลยนะคะมีที่ล็อกเด็กซ้ายขวาเลยนะคะใครมีลูกเล็กไม่ต้องกังวลถึงความปลอดภัยนะคะเพราะว่ารถของเราปลอดภัยแน่นอนนะคะ นี่เดี๋ยวจะแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะคะ นี่ทุกคนค่ะชัดเลยนะคะเรียงตัวกันเป็นแบบรูกลมนะคะมาพร้อมกับขอบยางที่แบบว่าสภาพใหม่กริบเลยนะคะรถคันนี้น้องเขาเป็นปี 20 แต่ว่าภายในคือใหม่มากทุกคนดูนะคะเบาะอะไรเอ่ยใดเอ่ยนะคะคือใหม่มากทุกคน รีวิวแบบไม่ได้เวอร์นะคะตามที่กล้องเห็นเลยนะคะเบลมีมาให้รับรองถึงความปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งข้างคนขับกันบ้างนะคะเปิดประตูออกมา นี่ ดีไซน์นะคะสี rose gold ตัดกับสีดำนะคะสวยมากมีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีกหนึ่งนะคะทุกคนค่ะดูต่อในส่วนของด้านข้างตัวรถเลยนะคะรอยน็อตระหว่างประตูไม่เคยมีรอยแกะถอดไขนะคะเดิมๆทุกจุด นะคะนี่เลยในส่วนของแผ่นเพจนะคะเลขตัวถังมีบอกมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยมากทุกคนรถคันนี้ขอบยางนะคะให้ดูกันเลย ยังปกติทุกอย่างไม่มีรอยตำหนินะคะ ยางก็คือขอบยางก็คือยังใหม่มากนะคะ แกะในส่วนของเม็ดอาร์คให้ดู แน่นมากทุกคนเห็นไหม รถใหม่จริงๆนะคะ เม็ดอาร์คก็ยังเรียงตัวกันเป็นแบบรูกลมรูกลมแบบนี้เลยนะคะ มั่นใจได้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ รถเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีตัดต่อสวมซากแน่นอนนะคะ ไม่มีแบบว่าย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ เบาะก็คือเหมือนกันทั้งสองฝั่งคนขับนะคะ ยังแน่นยังตึงไม่มีการยุบตัวของเบาะเลยค่ะทุกคน นี่ขออนุญาตนั่งสักครู่นะคะ ในส่วนของแผ่นยางรองเท้าเรามีมาให้นะคะ ก่อนออกรถก็จะมีตรวจสภาพให้อีก30 รายการเลยนะคะ เช็คระยะให้นะคะ คอนโทรลตรงกลางนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีรถโตบอกเลยว่าสวยมากๆทุกคนค่ะ ภายในก็ใหม่นะคะ แอร์ก็คือยังทำงานได้ปกติ เครื่องวิทยุก็ยังใช้ได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีกหนึ่งนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ถอดเก็บได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ทุกอย่างมีมาให้พร้อมนะคะ คู่มือก็มีมาให้ เก๊ะหน้ารถก็คือจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูสภาพภายในนะคะ เป็นยังไงคะ ดูภายในกันแล้วเนาะ สวยใหม่กริบจริงๆนะคะ เดี๋ยวแต่จะพาไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินล้วนค่ะ นี่ดูเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ มีฝาครอบเครื่องมาให้นะคะ แบตเตอรี่ทุกอย่างรถยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกอย่างบอกเลยว่าสะอาดใหม่กริบไม่มีคราบ ไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องใดๆทั้งนั้นนะคะ ทุกคนค่ะได้ในส่วนของฝาครอบเครื่องที่แบบว่ายังสภาพดีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีการยกหรือโยกย้ายเครื่องมาแต่อย่างใดนะคะ นี่ สติกเกอร์มอก.นะคะ เราก็มีมาให้นะคะ ทุกคนใหม่กริบแน่นอนนะคะ ในส่วนของแก้มซ้ายนะคะ เดิมๆน็อตฝากระโปรงก็คือเดิมๆทุกจุดนะคะ จุดแต้มสีนะคะ ทุกคนนี่เลย เดิมๆทุกจุดนะคะ ให้พี่ๆดูในส่วนของห้องเครื่องเลยนะคะ นี่ แก้มนะคะ ตรงแก้มตรงกลางนะก็ยังสภาพดีนะคะ มีสติกเกอร์บ่งบอกมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์คตรงฝากระโปรงก็คือยังเรียงตัวกันเป็นแบบรูกลมรูกลมแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนมาอย่างใดเลยนะคะ ซีลกันรอยเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มีมาให้นะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีตำหนิเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวแต่จะเล็บจิกให้ดูนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เล็บจิกยังเป็นรอยนะคะ คันนี้คือซีลกันรอยเดิมๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่บอกเลยว่าภายในห้องเครื่องสวยใหม่มากนะคะพี่ๆ ให้ดูช้าๆกันอีกรอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่พี่ๆทุกคนได้ชมรีวิวทั้งภายในภายนอกนะคะรวมไปถึงห้องเครื่องแล้วบอกเลยว่าแนะนำเลยนะคะใครที่กำลังหา รถยนต์มือสองที่ผ่อนน้อยผ่อนสบายเพียงแค่งวดละ 6,000 ขึ้นไปนะคะบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,000 สามารถผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยค่ะทุกคนค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์จองเพียง 999 นะคะแล้วก็เรามีกิจกรรมวันวาเลนไทน์หมุนวงล้อรับส่วนลดไปเลยนะคะ ลุ้นรับส่วนลดประมาณ 8,000 บาทเลยทุกคนค่ะมีของขวัญพิเศษเยอะแยะมากมายให้พี่ๆเลือกกันเลยนะคะหากใครสนใจบอกเลยว่ารถของเรานะคะมั่นใจได้ค่ะไม่ย้อมแมวเลขไมล์แท้ 100% นะคะหาก ค้นพบว่าเรากรอไมล์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะรถของเรานะคะได้รับมาตรฐานจากบริษัทตัวกลางนะคะตรวจรถให้จากบริษัททิเชอร์เลยค่ะให้มากกว่า 274 จุดเลยนะคะแล้วก็บริษัทกูอินสเปคชั่นตรวจเพิ่มอีก 344 จุดเลยนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะออกรถกับเสรีไทยไปมีแต่ได้กับได้แล้วก็คุ้มกับคุ้มแน่นอนนะคะเพราะว่าของเรานะคะเป็นขายออนไลน์ค่ะอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะมีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเลยนะคะค่าส่งก็จะคิดตามระยะทางค่ะมีไฟแนนซ์รองรับหลายธนาคารนะคะหากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าอยากปรึกษาเอกสารเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0954136429 นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0954136429 นะคะพี่ๆค่ะเบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะคะทักมาคุยเอกสารเพิ่มเติมได้ก่อนเนาะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะสอบถามคุยกันได้ก่อนค่ะวันนี้แต่ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย